กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการณ์ด่วน กล่าวหาว่ากองทัพไทยใช้อาวุธทำลายล้างสูงและก๊าซพิษ ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรง โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา คุณมาลี โซเชียตา ระบุว่า การกระทำของไทยไม่ใช่แค่การป้องกันตัวธรรมดา แต่เป็นการรุกราน โดยอ้างว่าไทยใช้ทั้งเครื่องบินรบ F-16 ระบบขีปนาวุธ DTI-2 โดรนทิ้งระเบิด และที่น่าตกใจที่สุดคือการกล่าวหาว่ามีการใช้ cluster bombs และก๊าซพิษ กัมพูชายืนยันว่านี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนของการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติและกฎบัตรอาเซียน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคอย่างมาก ขณะนี้กัมพูชาเรียกร้องให้ประชาคมโลกประณามการกระทำของไทย และจี้ให้ไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันที พร้อมระบุว่าพฤติกรรมนี้เสี่ยงที่จะทำให้ความขัดแย้งบานปลายเกินกว่าระดับทวิภาคี